สวัสดีครับ วันนี้ลองรีวิวก็จะมารีวิวเจ้าตัวหูฟัง SoundPEATS MINI HS นะครับผม เป็นหูฟังตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ จากทางค่าย SoundPEATS ที่บอกเลยว่ารองรับระบบ Hi-Res Audio รองรับ LDAC โดยที่ราคาตัวนี้ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ โดยราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 990 บาท พร้อมรับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็ม ก่อนที่จะไปเริ่มรีวิวนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จ USB Type C แบบนี้ให้นะครับ คู่มือ และก็ตัวหูฟังพร้อมกล่องชาร์จนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นจุกหูฟังนะครับไซส์ S และก็ไซส์ L นะ ส่วนไซส์ M เนี่ยจะอยู่ที่ตัวหูฟังแล้ว แล้วก็บอกก่อนนะครับว่ารุ่นตัวของ MINI HS ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันก็คือสีดำสีฟ้า แล้วก็สีครีมตัวนี้นะครับที่กำลังรีวิวอยู่ ส่วนเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับบลูทูธ 5.3 นะครับ พร้อมชิปเซ็ตบลูทูธเป็น WQ 7033MX นะครับผม ส่วนระยะการทำงานของบลูทูธนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อได้ไกลถึง 10 เมตร แบบไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรเลยนะครับ และก็ยังรองรับตัวระบบ Hi-Res Audio และก็ตัว LDAC ด้วย ส่วน driver ที่ใช้นะครับก็เป็น Dynamic Driver นะครับขนาด 6.1 มิลลิเมตรส่วนไมโครโฟนตัวนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ เพราะว่าเขาให้ไมโครโฟนเนี่ยมาเพียงข้างละ 1 ตัวเท่านั้น แต่มีตัวระบบ AI Noise Cancelling นะครับช่วยในการรับเสียงพูดเราได้ดียิ่งขึ้น และก็ตัดเสียงรบกวนระหว่างสนทนาได้ดีมากกว่านะครับ แต่โดยรวมแล้วไมค์1ตัวก็ยังไม่ได้ดีเพียงพอสำหรับตัวมินินะครับผม มาตรฐานการกันน้ำนะครับ ตัวนี้กันน้ำได้ถึง IPX4 เลย สามารถกันเหงื่อละอองน้ำละอองฝนได้สบายนะครับ และก็ยังสามารถใช้งานร่วมกับตัวของแอป SoundPEATS App ได้ด้วยนะครับ ไปปรับ EQ เล่นในแอปได้เลย แต่อย่างที่บอกไปก่อนหน้าหลาย ๆ คลิปนะครับแอป SoundPEATS ยังมีบั๊กอยู่ณปัจจุบันวันที่ถ่ายทำก็ยังคงเจอบั๊กบ้างสำหรับบางคนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังมี Dual Device Connection ด้วยนะครับผมเอาไว้สลับไปมาระหว่างอุปกรณ์2อุปกรณ์นะ คือเรียกง่ายๆว่าเชื่อมได้ 2 เครื่อง แต่เวลาทำงานเนี่ยมันต้องกดสลับไปมานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำจากการ test จากการลองแล้วเนี่ยมันค่อนข้างมีความยุ่งยาก แล้วก็บางทีมีอาการเออเวลาสลับแล้วมันไม่ยอมมาก็มีนะครับ ส่วน game mode นะครับตัวนี้ก็ยังใช้ game mode ตัวเดิมนะครับซึ่งลด delay ได้ประมาณ 60 millisecond นะครับก็สามารถเล่นเกม FPS เกมยิงปืนได้สบายตัวนี้ค่อนข้างจะ delay ต่ำแทบจะไม่รู้สึกเลย ส่วนการใช้งานนะครับตัวนี้ใช้งานได้นานถึง 8 ชั่วโมงต่อการชาร์จนะครับแล้วก็รวมเคสชาร์จเนี่ยจะได้ที่ประมาณ 36 ชั่วโมงนะครับผมซึ่งเป็นหูฟังไซส์เล็กอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นานพอสมควร ส่วนเรื่องของดีไซน์เจ้าตัวหูฟัง SoundPEATS MINI HS ตัวนี้นะครับกล่องชาร์จเนี่ยบอกเลยนะครับว่า ขนาดเขาค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับ น้ำหนักเนี่ยถือว่าเบาพกพาสะดวกเลยทีเดียว วัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นพลาสติกเคลือบด้าน พลาสติกเนี่ยจะมีความแข็งแรงพอสมควรนะ บริเวณด้านหน้ากล่องชาร์จเนี่ยก็จะมีคำว่า SoundPEATS นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นการปั๊มลึกลงไปนะครับผม แล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นช่องชาร์จของตัว Type C บริเวณตูดกล่องหัวกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับ เมื่อเปิดฝากล่องขึ้นมานะครับ ก็จะพบหูฟังเจ้าตัว MINI HS นอนอยู่นะ ตัวหูฟังเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูนะครับ ค่อนข้างจะมีขนาดที่เล็กพอสมควร ถ้าเทียบกับเหรียญบาทแล้วเนี่ย ตัวของ MINI HS เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กกว่าอย่างชัดเจนนะครับผม ส่วนวัสดุของตัวหูฟังที่ใช้นะครับ วัสดุเนี่ยจะมีวัสดุเดียวกันกับตัวเคสเลยนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็จะมีสกรีนด้านข้างตัวหูฟังเนี่ยว่า Hi-Res Audio ด้วยนะ แล้วก็บริเวณด้านหลังหูฟังนะครับ ก็จะมีเป็นขั้ว pin ชาร์จนะครับ เป็นแบบทองเหลือง 2 จุดนะครับผม แล้วก็ส่วนบริเวณท่อนำเสียงตรงนี้นะครับ ก็จะมีการปั๊มลึกไว้นะครับว่าข้าง L หรือข้าง R บริเวณตะแกรง driver ตรงนี้นะครับ ก็เป็นตะแกรง driver แบบมาตรฐานไม่ได้ฉลุลายหรือว่าสวยหรูอะไรนะครับ ส่วนจุกเนี่ยก็ค่อนข้างถอดและก็ใส่ง่ายพอสมควร ซึ่งตัวหูฟังเนี่ยโดยรวมจะไม่ได้มีอะไรต่างจากมินิเดิมมากเท่าไหร่นะครับ มีการแค่สกรีน Hi-Res เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีสีสันใหม่ โดยรวมเนี่ยหูฟังยังคงเรียบหรูมินิมอลตามเคยนะครับ ตามชื่อเลยครับ คือมินิไซส์เล็กเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้คือเพิ่มมาแค่เรื่องของระบบ Hi-Res และก็มีการปรับเปลี่ยนเสียง เพิ่มฟีเจอร์อะไรเล็กๆน้อยๆขึ้นมาใหม่นั่นเอง ต่อมานะครับจะสอนใช้งานเจ้าตัว SoundPEATS MINI HS ตัวนี้นะครับ เริ่มจากการเชื่อมต่อก่อนเลย อันดับแรกนะครับ หยิบหูฟังออกจากกล่องทั้งสองข้างเลยนะครับ เมื่อหยิบออกมาเสร็จปุ๊บ เปิดบลูทูธเลยครับผม และทำการค้นหาบลูทูธนะครับ ชื่อมันจะขึ้นล่างสุดอยู่แล้ว มันจะขึ้นมาเป็น SoundPEATS MINI HS อย่างนี้นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลย รอประมาณ 3-5 วินะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่าเชื่อมต่ออยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเริ่มใช้งานได้เลยทันทีนะครับผม ส่วนการ control หูฟังนะครับ ก็ใช้งานเหมือน SoundPEATS เดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเลย วิธีลดเสียงนะครับ แตะข้างซ้าย เพิ่มเสียงแตะข้างขวานะครับ แตะแล้วปล่อยนะเดี๋ยวผมจะลดเสียงให้ดูก่อน ลดนะครับ นี่ฮะ สังเกตแถบเสียงด้านล่าง แตะแล้วปล่อย แตะแล้วปล่อยนะครับ ข้างซ้ายเป็นการลด ข้างขวาแตะแล้วปล่อยเป็นการเพิ่มนะครับ นี่เลยครับ วิธี pause หรือ play เพลงนะครับ หยุดเล่นเพลงชั่วคราวนั่นเอง ก็แตะข้างใดก็ได้นะครับ 2 ครั้ง 1 2 นี่ฮะ pause play นี่ฮะ pause play เปลี่ยนเพลงถัดไปนะครับ แตะข้างขวาค้าง 2 วินะครับ 1 2 กับเพลงก่อนหน้าแตะข้างซ้าย 2 วินะครับ 1 2 นี่ฮะ การเปลี่ยนเพลงก็จะประมาณนี้เลย ส่วนเรื่องของการโทรนะครับ แตะข้างซ้ายหรือข้างขวา 2 ครั้งก็ได้นะครับ เป็นการรับสาย และเมื่อคุยเสร็จแตะ 2 ครั้งเป็นการวางสายนะครับ แต่ถ้ากรณีมีสายเข้าไม่อยากรับสายนี้ หรือว่าปฏิเสธสายเนี่ย ก็แตะข้างใดก็ได้นะครับ ค้าง 2 วิก็จะเป็นการปฏิเสธสายโทรเข้านั้นไปนะครับผม ส่วน ฟังก์ชันในการเปิด game mode นะครับ แตะข้างซ้ายนะครับ 3 ครั้ง เราจะได้ยินเสียงคำว่า game mode อันนี้เป็นการเปิดนะครับ แล้วก็แตะ 3 ครั้งด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ยินเสียง exit game mode แปลว่าออกจาก game mode นั่นเอง ส่วนด้านขวานะครับ แตะ 3 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเรียก Siri หรือผู้ช่วย Assistant นะครับผม 1 2 3 นี่ฮะ Siri ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟัง delay test นะครับ แล้วก็ test ในการเล่นเกม test เสียงจากไมค์แล้วก็ test เสียงจากหูฟังกันได้เลยนะครับ ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2อันนี้เป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัวไมค์ของ SoundPEATS MINI HS นะครับผม อันนี้ใช้งานในสถานที่ปิดนะ เป็นห้องนอนธรรมดาเลย ไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรนอกจากพัดลมเบาๆอยู่ตัวเดียวนะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล1 2ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2อันนี้ใช้งานบริเวณนอกสถานที่นะครับจะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาเยอะอยู่พอสมควรผมจะลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล test 1 2นับ 1 2 3 หลังจากฟังเสียงแล้วก็ delay test กันไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุปเรื่องเสียงกันให้ฟังนะ มันเริ่มที่เรื่องของคุณภาพเสียงของเจ้าตัว SoundPEATS MINI HS ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ย่านเสียงเบสเนี่ยหรือเสียงต่ำเนี่ยจะมีความหนาแน่นอยู่พอสมควรนะครับ แต่เบสเนี่ยจะมีลูกที่ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้บวม ส่วนเบสเนี่ยไม่ได้มีแรงกระแทกอะไรเยอะนะครับ เป็นมวลหนาๆ เป็นมวลแบบกลมๆ ให้รู้สึกว่ามีเบสอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้ปะทะหรือว่าดุดันอะไรมากนะ อยู่ในระดับที่ฟังเพลงทั่วไปได้กำลังดีนะครับผมไม่ค่อยกังวานเท่าไหร่ แต่ทำออกมาได้เรียกว่า balance แล้วกันนะครับกับย่านเสียงอื่น ตัวของย่านต่ำหรือเบสเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะ smooth ไล่ๆกันไป ย่านเสียงกลางเสียงร้องตัวนี้ขับออกมาได้มีความใสเคลียร์อยู่พอสมควรเลย เสียงเครื่องดนตรีก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ไม่โดนเบสกบจนแบบฟังไม่ออกหรือจนมั่ว ย่านเสียงแหลมเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติออกแนวอุ่นๆ เล็กๆ เป็นแหลมติดปลายที่ไม่ได้พุ่งจนเกินไปนะครับ ไม่ได้เสียดสีหรือว่าบาดหูมาก โดยรวมเนี่ยคุณภาพเสียงเนี่ยออกไปในทางของเรียกว่า balance อยู่พอสมควรนะครับ เวทีเสียงอยู่ในระดับที่เรียกว่ากลางๆ แต่จะเรียกว่าแคบเลยไหมไม่ได้แคบ แต่จะกลางจ๋าเลยก็ไม่ได้ถึงว่าขั้นกลางจ๋าเรียกว่าแคบมาค่อนๆกลางแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้ stage เสียงเขาค่อนข้างที่จะออกแนวอู้เล็กๆ พอสมควร ส่วนตัวเนี่ยถ้าใครชอบเบสจัดๆนะครับ สามารถไปปรับเพิ่มใน EQ ของแอป SoundPEATS ได้แล้วกันนะครับ เลือกเป็นโหมดอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ก็จะทำให้เบสเนี่ยเด่นขึ้นมา คุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าเป็นหูฟังที่เสียงดีที่สุดนะครับ ในงบไม่เกินพันเนี่ยถ้าเทียบกับ SoundPEATS Max หรือตัวของ SoundPEATS Live ก่อนหน้า ซึ่ง SoundPEATS Live เนี่ยปกติเนี่ยเขาเปิดราคาอยู่ประมาณ 1,500 1,600 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด แต่ปัจจุบันอ่ะเขาทำราคาลงมาเหลือ 990 ซึ่งราคา 990 ตรงเนี้ยมาชนกับตัว Mini HS เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัว Mini HS ตัวเนี้ยเขาไม่ได้เรื่องของการตัดเสียงรบกวน ซึ่งตัว Live เนี่ยจะมีให้การตัดเสียงรบกวน แต่ Live ก็จะไม่ได้ระบบ Hi-Res ในเรื่องของไมโครโฟนเนี่ย SoundPEATS Live ผมว่าทำได้ดีกว่าตัวของ Mini HS ด้วย แต่ถ้าใครต้องการเน้นคุณภาพของการฟังเพลงรายละเอียดที่เรียกว่า balance แล้วก็มีการแบบแยกเฟสเสียงของใครของมันแบบไม่ปนกันเนี่ย ผมว่า Mini HS ตอบโจทย์กว่านะครับผม ส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะครับ หูฟังตัวนี้อยู่ในระดับที่พอเล่นเกมได้นะครับ พวก FPS พวกอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกผมอ่ะมันอาจจะมี delay อยู่เล็กน้อยนะ delay ในจังหวะที่เรียกว่าชุลมุนแล้วกัน จังหวะที่ตัวละครหันไปแล้วเจอศัตรูหลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กัน มีการยิงรัว ๆ ทั้งเปลี่ยนปืน เปลี่ยนมีดแบบรัว ๆ อย่างเงี้ย บางทีจังหวะเราเปลี่ยนมีด เสียงเก็บปืนอ่ะเพิ่งจะตาม แต่มันจะเป็นในความรู้สึกที่เรียกว่ารู้สึกน้อยมากๆ ถ้าไม่จับผิดจริงๆอ่ะไม่รู้สึกแน่นอนนะครับผม ส่วนการเล่นเกมพวก ROV เกม casual ทั่วไปเนี่ยอาการ delay พวกนี้ไม่ได้พบอะไรนะครับ ก็สามารถเล่นเกมได้ปกติไม่มีอาการ delay นะครับผม แยกเสียงซ้ายขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนสำหรับเล่นเกมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ที่น่าพึงพอใจนะ ต่อมาเรื่องของการดูหนังหรือดูซีรีส์นะครับ จากการทดสอบการดูหนังแบบจริงๆจังๆเนี่ยรู้สึกเลยนะครับว่าไม่มีอาการ delay อะไรนะครับ ปากและเสียงของตัวละครที่พูดออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงกันพอสมควรเลยนะ แล้วก็พวกเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยไม่ได้กลบเสียงพูดแต่อย่างไรนะครับ พวกเสียงบรรยากาศเสียงรอบๆเนี่ยเก็บมาได้อย่างรายละเอียดแบบมีรายละเอียดชัดเจนพอสมควร และอีกอย่างนะครับรู้สึกชอบมากๆเลยคือน้ำหนักมันเบาและใส่สบายนะครับด้วยที่ว่าขนาดมันเล็กมากๆนะครับไม่ถึงเหรียญบาทเนี่ยเวลาใส่นานๆแล้วเราแบบเหมือนรู้สึกไม่ได้ใส่หูฟัง in-ear อยู่ครับเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่เรียกว่าโอเคเลย ส่วนเรื่องของไมโครโฟนนะครับจากการลองโทรผ่านไลน์แล้วเนี่ยรู้สึกว่าไมค์ค่อนข้างพอรับได้และกันไม่ได้ถึงกับดีเดย์อะไรมากนะครับการสนทนาใน indoor เนี่ยคุยกับปลายสายได้ยินชัดเจนครับไม่ได้มีอาการแบบเสียงหายเสียงขาดอะไรไม่มีนะครับแต่การตัดเสียงรบกวนรอบข้างที่เข้าไมค์เนี่ยถือว่ายังตัดได้แบบน้อยนิดมาก ไม่ได้ถึงกับขั้นที่เขาเคลมไว้ว่า AI noise cancel อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ดีมากนะครับ มันตัดได้นิดนึงบางๆ ตัดพวกเสียงแอร์หึ่งๆได้ แต่ถ้าเป็นเสียงพัดลมที่อยู่ข้างๆ แบบพัดเข้าเต็มๆ หรือเสียงรถขับผ่านหน้าบ้าน เสียงพวกนี้ยังคงดูดเข้ามาในไมค์อยู่ดีนะครับผม ส่วนการโทรในสถานที่แบบข้างนอกอย่างเช่น outdoor พวกนี้นะครับ อันนี้บอกเลยครับว่าไม่เหมาะนะครับ ด้วยไมโครโฟนตัวเดียวรับเสียงพูดเราได้ไม่ดีพอ เสียงรอบข้างเนี่ยโดนดูดเข้ามาซะมากกว่านะ อันเนี้ยถ้าจะใช้โทรนอกสถานที่ผมแนะนำว่าตะโกนพูดให้ดังหน่อย แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ หูฟังรุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับคนฟังเพลงแนวแบบพวกระบบ Hi-Res ตัว HS ยังไงก็ยังตอบโจทย์อยู่นะครับหลังจากสรุปพวกตัวแนวเสียง แล้วก็การดูหนังฟังเพลงเล่นเกมกันไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบใน SoundPEATS MINI HS ตัวนี้ให้ฟังกันนะ อันดับแรกเลยเริ่มจากสิ่งที่ชอบก่อน อันดับแรกเลยคือเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ความ balance เสียงต่างๆ รายละเอียดมิติเสียง การเก็บรายละเอียดของเนื้อเพลง การเก็บรายละเอียดของ background ดนตรี ตัวเนี้ยผมบอกว่าทำมาดีเกินราคามากๆนะครับ หูฟังตัวละพันกว่าบาทยังแอบมีอายนะ ตัวนี้ 2 นะครับ เรื่องของตัวของน้ำหนักดีไซน์ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล็กพกพาง่ายนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา เป็น in-ear อีกตัวหนึ่งนะที่ผมใส่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าใส่ in-ear อยู่อ่ะ มันเบาแล้วมันสบายจริงๆนะครับตัวนี้ เรื่องของการใส่เป็นเวลานานๆ ตัวนี้ทำได้โอเคมากๆเลยนะครับ 3 เรื่องของแบตเตอรี่ที่เขาเคลมไว้ถึง 8 ชั่วโมงนะ ส่วนตัวเนี่ยเวลาผมใช้งานจริงๆ ก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมง เปิดความดัง 70% โดยเฉลี่ยอยู่แล้ว 5-6 ชั่วโมงผมก็ไม่ถึงขั้นหมดนะ มีเติมแบตเตอรี่ low ครั้งหนึ่ง เพราะว่าในการเคลม 8 ชั่วโมงของเขาเนี่ยคือการเคลมที่ความดัง 50% ฟังเพลงอย่างเดียว และไม่ใช้การโทรนะ เพราะว่าการโทรเนี่ยมันจะมีการใช้ไมค์และใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น โดยรวมเนี่ยแบตเตอรี่ฟังได้ประมาณ 6 ชั่วโมง up กับการเปิดความดัง 70 ผมโอเค และค่อนข้างที่จะพอใจกับไซส์แค่นี้ด้วยนะครับ ด้วยที่ข้อจำกัดการใส่แบตได้น้อย ฟังได้นานขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสุดๆแล้วนะครับผม ส่วนข้อติเลยเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องของไมโครโฟนนั่นเองที่ถือว่าผมว่ามันยังไม่ได้ดีมากพอนะ ตัวนี้ไมค์เนี่ยน่าจะให้มาสัก2ตัว มันก็เหมาะกับ indoor มากกว่า outdoor นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในข้อตินะครับ คือเรื่องของ game mode ที่ ปัจจุบันแล้วก็ยังพัฒนาและแก้อาการช็อตไม่หายนะครับ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่เสียงช็อตหรอก มันคือการบีบสัญญาณ แต่เสียงมันจะออกแบบมาแนวแบบก็แก๊กก็แก๊กเสียงมันจะเลยรู้สึกเหมือนมีอาการช็อตในเวลาเปิด game mode เท่านั้นนะครับผม แต่เวลาไม่ได้เปิด game mode ก็ไม่ได้มีอาการอะไรพวกนี้นะ ส่วนเรื่องของราคานะครับ เจ้าตัว SoundPEATS MINI HS นะครับ เปิดตัวมาในราคา 990 บาท พร้อมรับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็ม ยังไงก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Retina TH ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลองรีวิวด้วยนะครับ ยังไงก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ